สวัสดีครับ วันนี้ Aekapak Drone Service มีโดรนยอดขาย จากทางร้านขายได้ดีมาก รุ่นนี้ DJI mavic mini หนึ่งนะครับ ที่เราเรียกกันมินิหนึ่งอันนั่นเอง ผมจะมาแกะกล่องร้านผมจะเป็นร้านขายมือหนึ่งมือสองแล้วก็รับ turn นะครับ เป็นร้านเล็กๆครับ ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดู ไปเลยครับ ครับ ก็มาถึงแกะกล่องเนาะ ผมก็จะเป็นการตัดต่อ แกะกล่องมานะครับ จะมี มินิหนึ่งจะมีใบพัดมาให้ อ่ากาดใบพัดนะครับ manual ครับ กล่องใส่แบตสามก้อน แล้วก็หัวชาร์จนะครับ เป็นเดิมๆ standard แล้วก็แกะมาจะมีกระเป๋าพกพาแบบนี้มาด้วยเลย ในชุดเซ็ต combo เปิดออกมาครับ เปิดออกมา จะเป็นประมาณนี้โดรนจะอยู่แบบนี้เลยครับ ก็จะมีโดรนครับ มีโดรนหนึ่งลำ ครับ การ์ดกันกล้องเนาะ สวยๆ แบบนี้ครับ hub ชาร์จ พร้อมแบตสามก้อนครับ ทำเป็น power bank ก็ได้นะครับ ชุดนี้ ทำเป็น power bank อ่าเวลาที่เราไม่ได้ ออกไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยว ใช้เป็น power bank ได้เลยเป็นการล้างแบตที่ดีด้วย Remote Controller ครับ เหมาะมือครับ อันนี้จอยสติ๊ก เป็นรุ่นแบบเหมาะมือพับ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ accessory อันอื่นก็มีไขควงมีใบพัดสำรองครับ มีสาย โอ ที จี การเชื่อมต่อ ก็ประมาณนี้ครับ ได้ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมา test บิน วันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาอ่า อำเภอบ้านหมอนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ขึ้นบินกันด้วยอ่าตอนผมขึ้นบินก็คือจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ครับ เพราะว่าวันนี้มีโทรศัพท์มาเครื่องเดียวเนาะ อีก คนถ่ายไม่ว่างครับทำงานโอเค ก็ลูกเล่น อ่าแรกๆเลยก็มี feature ก็คือ Rocket Dronie แล้วก็ Circle แล้วก็ Helix Rocket ก็คือการทำให้โดรน mark จุดแล้วก็ขึ้นแบบนี้ครับ อ่า ส่วน Dronie mark จุด ที่วัตถุแล้วก็จะขึ้นถอยหลังเป็น สี่สิบห้า องศาทำมุมเราเลือกระยะความไกลได้ทั้ง Dronie Rocket อ่า Circle ก็คือ mark จุดเสร็จ ก็บินวนเป็นวงกลมครับ ส่วน Helix ก็คือขดหอยครับ บินแล้วก็จะค่อยๆหมุนออกเป็นวงกว้างขึ้นไปจนครบหนึ่งรอบ ลูกเล่นก็ ประมาณนี้ครับ การบันทึกวิดีโอและถ่ายภาพนะครับ อ่าตัวนี้ คุณภาพของกล้องอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ อ่า ก็คือ สอง เมกะพิกเซลเนาะแล้วก็สามารถบันทึกได้สูงสุด สามสิบ frame rate ที่ สองพันเจ็ดร้อย เค ครับอ่า สองพันเจ็ดร้อย สองจุดเจ็ด เค ในการบันทึกวิดีโอเนาะ ส่วนภาพนิ่งจะอยู่ที่ โฟร์ เค เลย รุ่นนี้สู้ลมดีครับระดับสาม สามารถลงทะเบียนได้ จะมี คิว อาร์ code ที่ตัวที่ที่ตัวโดรน อ่าที่ตัวรีโมทสามารถเอาเป็นนำไปลงทะเบียนได้เนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อแล้วก็จะขึ้นบินโดรนนะครับ อ่าเจ้าตัวมินิหนึ่งนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นบินโดรนแล้วก็เดี๋ยวจะใช้จาก อ่าโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละครับเดี๋ยวพอขึ้นแล้วผมจะอัดเนาะจะขออนุญาตเป็นเปลี่ยนเป็นอัดข้างหลังให้ดูเพราะตอนนี้ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์มาเชื่อมต่อกับเจ้าตัวรีโมทและโดรนก่อน คอยดูครับ ครับ มาบอกถึงขั้นตอนวิธีการใส่แบตเนาะเราเปิด ท้ายเครื่องออกมา แล้วเรามาเลือกแบตหนึ่งก้อนอ่าที่ เราใส่ครับ ใส่เข้าไปแล้วมันจะดังกั๊บเราปิด ใต้ท้องครับถ้ากด หนึ่งครั้งจะเป็นการเช็คสถานะแบตว่ามีเท่าไหร่ มีกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเรามากด หนึ่งสั้นหนึ่งยาว จะเป็นการเปิดจะมีเสียงตึ๊ดตึ๊ด อ่าเนี่ยครับนี่จะคือการเปิดนั่นเอง ก็ พอดีมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ผมก็เอาโดรนขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ขั้นตอนนี้คือผมใช้ อัดจากวิดีโอของโดรนนะครับ วิดีโอค่อนข้าง smooth ครับ DJI mini หนึ่ง คุณภาพสวยครับ สองจุดเจ็ด เค สามสิบ frame rate ครับ ขณะที่บินอัดวิดีโออยู่นี้ลมแรงมากนะครับบินสู้ลมอยู่ อ่าวิดีโอชุดนี้เป็นการกด Return to Home ครับ ผมกดให้กลับมาแล้วก็อัดวิดีโอไว้ นิ่งมากครับ อ่าชุดภาพพวกนี้จะเป็นชุดภาพนิ่ง โฟร์ เค นะครับ ของ กล้อง DJI Mavic Mini เลยครับตัวนี้ เรามาพูดถึงเรื่องการชาร์จแบตและใช้แบตครับ อ่า DJI มินิเนี่ย ทำแบตมาถ้าเป็นเซ็ต combo คือสามก้อนครับ วิธีการเก็บรักษาก็ง่ายๆเลย ชาร์จให้เต็มแล้วเราก็เล่นให้เหลือ ไม่เกินอ่าเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้จะเก็บได้นานสัก อ่า สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ถ้าเราไม่ได้เล่น เราก็นำมาชาร์จ เก็บได้หนึ่งอาทิตย์ ถ้าแบตเต็มๆนะครับหนึ่งอาทิตย์ ถ้าแบต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเก็บได้เป็นเดือน โดยที่แบตจะไม่บวมครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาแบตใส่ hub charge อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยจะทำกันเยอะ แบตใส่ hub charge นะครับ ใส่เสร็จแล้ว เราทำเป็น power bank ครับ ง่ายๆเลย วิธีล้างแบตถ้าเราไม่มีธุระไปท่องเที่ยวหรือใช้รีวิวงานอะไรต่างๆ เปลี่ยนให้เป็น power bank ได้ ชาร์จเสร็จแบตหมด ทุกอย่างมันจะตัดเองแล้วเราก็เก็บไว้ได้อีกหนึ่งเดือน แล้วเราค่อยมาชาร์จใหม่ทำใหม่วนไปอย่างเงี้ยครับ อ่า แบตที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันมินิสองเนาะ ผมใช้อยู่รอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกรอบ ไม่มีบวมครับ ผมเก็บลักษณะนี้ มาตลอด